สวัสดีค่ะทุกคน สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนนะคะ วันนี้เราก็จะพามาดูน้องกระต่ายค่ะ นี่ไม่เป็นน้องแล้วนะวันนี้ เจ้ากระต่ายตัวนี้นะคะ ก็พร้อมที่จะเป็นคุณแม่แล้วค่ะ สังเกตอาการนะคะ เมื่อที่กระต่ายใกล้จะคลอดเนี่ย เขาก็จะ เอ่อ มีอาการง่วงนอนด้วย <laughs> เขามีอาการกัดขนตัวเองค่ะทุกคน ถอนขนตัวเองเพื่อที่จะมารองมาทำรังให้ลูกน้อยของเขานะคะ เป็นสัญชาตญาณของความเป็นแม่ของเจ้ากระต่ายนั่นเองค่ะ มาดูกันว่าคุณแม่มือใหม่นะคะ จะทำรังให้ลูกไหมนะคะ นี่สัญชาตญาณที่ดีของแม่กระต่าย ถ้าเขาทำรังให้ลูกนะคะ ก็เป็นนิมิตหมายอันดีค่ะ ว่าเขาจะเลี้ยงลูกนะคะ เพราะว่ากระต่ายสาวบางตัวนี่ไม่เลี้ยงลูกนะคะ อืมฮึ นี่ เขาก็เริ่มกัดขนตัวเองนะคะ เพื่อที่จะทำรังนะคะ แล้วก็หาคาบเศษหญ้าเศษฟางนะคะ เพื่อที่จะทำรังเลยนะคะ ทุกคน นี่แม่กระต่ายคาบหญ้า แต่ยังกระโดดหยุยๆอยู่เลยนะคะ คือแม่กระต่ายโหดมาก ล่าสุดนะคะ ไปกระโดดงับขนของตัวผู้นะคะ เพื่อที่จะมาทำรังนี่แหละแล้วตัวผู้ก็ไม่ยอมแล้วก็เกิดการต่อสู้กันนะคะ
เห็นไหมล่ะคาบไว้เยอะๆแล้วก็หลุด แต่ตกออกนอกกรง
เรากลัวว่าแม่กระต่ายนี่จะแท้งซะก่อนนะ เพราะมันรุนแรงกันเหลือเกิน ก็เลยแยกตัวผู้ออกไปนะคะ ซึ่งเป็นวิธีที่ถูกต้องนะคะ ก่อนหน้านี้ถามว่าเคยเลี้ยงกระต่ายไหม เราเลี้ยงแบบปล่อยธรรมชาติ กึ่งธรรมชาตินะคะ ก็คือทำกรง แล้วก็ เอ่อ เขาเรียกอะไรอะ ก่อเป็นอิฐบล็อกอะค่ะ แล้วก็ให้เขาอยู่ในดินนะคะ เขาก็คลอดลูกในดินเลี้ยงลูกในดินนะคะ ซึ่งผ่านมาหลายปีแล้ว แล้วเราก็ไม่ได้เลี้ยงนานแล้วนะคะ เอาไป เอ่อ บริ เอ่อ ปล่อยวัดแล้วนะคะ ทีนี้เราพอเรากลับมาเลี้ยงใหม่นะคะ ก็ทำกรงแบบนี้ ไม่รู้ว่าแบบนี้นะน้องจะรอดไหมนะคะ เพราะก่อนหน้านั้นเนี่ย เราเลี้ยงลงดิน ปรากฏว่ารอดนะคะ แล้วก็กระต่ายเนี่ยเป็นสัตว์ที่ขยายพันธุ์เร็วมากนะคะ หลังจากที่เขาพร้อมที่จะเป็นคุณแม่เนี่ยพร้อมท้องได้ พอเขาท้องเสร็จเขาก็จะพักสัก เอ่อ เดือนหนึ่งนะคะ แล้วเขาก็สามารถผสมพันธุ์แล้วก็ตั้งท้องได้อีกนะคะ ซึ่งการตั้งท้องของเขาก็อยู่ที่ประมาณ ยี่สิบ กว่าวันถึงสามสิบ
<laughs> สับประงก
วัน ไม่เกิน สามสิบห้าวันนี่ก็คือคลอดแล้วนะคะ
ง่วงนอนก็นอนสิสับประงกทำไม
เพราะฉะนั้นขยายพันธุ์เร็วมากนะคะทุกคน เนี่ยค่ะ โอ้ ยุงก็มา น้องก็เริ่มกระวนกระวายค่ะ อยากจะคลอดนะคะ แล้วเราพอเรามาแอบมองอยู่อย่างนี้ <laughs> น้องก็อาจจะเขินอายนะคะ กระต่ายเป็นสัตว์ขี้อ้อนแล้วก็ขี้อายมากนะคะ นี่ เมื่อก่อนเราเผลอนะ เขาไปคลอดขุดรูแล้วก็คลอดอยู่ในรูแล้วเราไม่รู้ตัว แล้วอยู่ๆมาเจอก็คือมีลูกกระต่ายวิ่งยั้วเยี้ยเลยนะคะ แต่รอบนี้ก็คือเลี้ยงในกรงแบบนี้เราก็ได้สังเกตอาการค่ะ นี่คุณแม่กระตือรือร้นกระวนกระวายมาก แล้วก็ง่วงมากดูสินอน ช่วงนี้นะคะก็จะเป็นช่วงที่ เอ่อ กรงกระต่ายเนี่ยจะมีขนเยอะมากนะ ถ้าใครแพ้ขนสัตว์นี่ก็คือแบบว่า ต้องไอจามแน่ๆเลยนะคะ เพราะว่าขนเขาจะหลุดออกมาเยอะมากนะคะ เขาจะคาบขนไว้แบบนี้ เขาเอาเศษหญ้าที่คาบไว้รอบที่แล้วนะคะ ไปรองพื้นทำรัง แล้วเขาก็จะแทะขนตัวเองออกมานะคะ คุณความเป็นแม่นี่คือเสียสละสุดฤทธิ์นะคะ ดึงขนตัวเองออกมา แล้วก็งับไว้ซะแน่นเลยนะทุกคน นี่เหนื่อยก็มานอนพักนะคะ นี่คือน้องนอนพักอยู่นะคะ คงปวดท้องแหละ คนจะคลอดเนาะ กระต่ายจะคลอด นี่ฟันสวยเชียวค่ะ ไม่ได้แปรงฟันสักทีแต่ฟันใสเชียว นี่นะคะ หายใจทีๆแบบนี้คือใกล้คลอดเต็มแก่แล้วค่ะทุกคน ท้องแก่นะคะ ท้องโย มาลุ้นกันนะคะ ว่าจะมีลูกกระต่ายกี่ตัวนะคะ แต่เรื่องของเรื่องคือภาวนาให้แม่เขาเลี้ยงนั่นแหละ เนาะ เนี่ยค่ะ นางคาบมาเองนะคะ ตอนแรกเรารองผ้าให้นางนะคะ แล้วนางก็ไปคาบเศษหญ้าเศษฟางมา สักพักนางก็ถีบยันยัน ตะกุยออกไปนะคะ แล้วนางก็ทำรังใหม่ นางก็คงแบบว่าเออจะทำรังให้นุ่มที่สุดแหละ รองหญ้าเสร็จแล้วก็รองขนนะคะ ให้ลูกๆของนางได้สัมผัสที่อ่อนนุ่มแล้วก็อบอุ่นนั่นเองนะคะ น่ารักเนาะทุกคน จะเป็นคุณแม่แล้ว น้องอุปุ นี่ กระต่ายตัวนี้นะคะ นิวซีแลนด์ไว้นะคะ เลี้ยงง่ายค่ะ อันนี้ตะกุยอีกแล้ว แล้วก็นอน <laughs> น่ารักไหมทุกคน น่ารักเนาะ จะตั้งกล้องไว้ก็กลัวแบบว่าแบตจะหมด ถ้าไปชาร์จแบตก่อนก็กลัวว่า นางจะคลอดก่อนไม่ได้ถ่ายตอนคลอด ส่วนนี้คือตัวผู้นะคะ จับแยกออกมา อยู่คนเดียว กินผักทำความสะอาดขนนะคะ กระต่ายเขาก็เป็นสัตว์ที่รักสะอาดนะคะ เขาจะดูแลจัดการกับขนของเขาอยู่ตลอดเวลา แล้วก็ถ้าเราเลี้ยงให้คุ้นนี่เราสามารถกอดได้อุ้มได้นะคะ ต้องระวังเล็บนะคะ เพราะว่าเล็บน้องยาวมากแล้วก็จะข่วนเจ็บมากเลย นะคะ ตัวผู้ของเรา นั่งอยู่บนกรงหนูนะคะ อยู่บนคอกหนู ตรงนี้คุณแม่เราเลี้ยงหนูนาด้วยนะคะ นี่ ตัวผู้นี้อายุประมาณ ห้าถึงหก เดือนนะคะ รวมถึงตัวเมียด้วย ก็สามารถตั้งท้องได้เรื่อยๆเลยนะคะ ไปดูตัวเมียอีกทีค่ะทุกคน ใกล้จะคลอดเต็มแก่แล้ว แบตก็ใกล้จะหมดนะ นี่เสียดายมาก เสียดายกลัวว่าแบตจะหมดแล้วไม่ได้ถ่ายตอนคลอดแหละทุกคน เดี๋ยวถ้ายังไงสักพักเราไปรีบไปชาร์จแบตไว้ดีกว่าเนาะ เรามาตั้งกล้องไว้ถ่ายตอนคลอดนะคะ คือแบบนางตะกุยเศษหญ้าเศษฟาง จัดขนเสร็จกลับมานอนต่อนะคะ หลับตาปีเลย น่ารักเนาะทุกคน น้องน่ารักมากนะคะ เอาทุกคนน้องคลอดแล้วดูสิ เราเผลอแป๊บเดียวนะคะ ไปชาร์จแบตแป๊บเดียวแล้วก็ไปนอนเปลเข้าห้องน้ำออกมาเสร็จนางคลอดเรียบร้อยแล้วอะทุกคน กินผักบุ้งเฉยเลย สุดท้าย คลอดก่อน <laughs> ที่เราจะถ่ายนะ ไม่ได้ช็อตเด็ดแล้ว โอ้ยทุกคน
ลูกซะมา ดูนอนสิดูเด็กๆสิ
น้องๆน่ารักมากนะคะ ตัวยังเล็กๆแดงๆอยู่เลย แต่คลอดออกมานี้ตัวเท่านี้ เอ่อ ถือว่าตัวโตนะคะทุกคน ถ้าเทียบกับลูกหนูที่ของแม่เลี้ยงนี่คือใหญ่เป็น สองสาม เท่าของลูกหนูอีกนะคะ กำลังน่ารัก ยังไม่ลืมตาค่ะทุกคน ยังดุกดิกดุกดิกอยู่นะคะ ไม่รู้ว่าแม่เขาจะป้อนนมหรือเปล่า นะคะ แม่กระต่ายนี่คือ ตอนเป็นแม่นี่จะขี้หงุดหงิดแล้วก็ขี้อายนะคะทุกคน เขาจะให้นมลูกวันละสองครั้ง สองสามครั้งนะ โดยที่แอบให้นะคะ ถ้าเรามาจ้องอย่างนี้เขาไม่ให้นมนะคะทุกคน
เก่งมากคนเก่ง
นะ แต่ก็แอบหวั่นใจว่าเขาจะเลี้ยงลูกหรือเปล่า เพราะว่าตอนที่เขาคลอดเนี่ยมันมีอยู่สองตัวที่ร่วงลงไปจากกรงนะคะ ตกลงไปพื้น แล้วพอเราเก็บขึ้นมาไว้ให้ เอ่อ กลัวว่าเขาได้กลิ่นคนแล้วเขาก็ไม่เลี้ยงลูกเลยอย่างเงี้ยก็มีนะคะ ถ้าเป็นแม่แรกนี่ก็วิตกกังวลอยู่เหมือนกัน ลูกกระต่ายนับได้แปดตัวค่ะ น่ารักดุกดิก น่ารัก ตัวยังอ่อนสีแดงอยู่เลยค่ะ คลอดใหม่จะเป็นสีประมาณนี้นะคะ ก็แต่เรายังการันตีไม่ได้ว่าน้องจะเป็นสีอะไร โตมาอาจจะขนสีเทาเหมือนแม่หรือว่าสีน้ำตาลเหมือนพ่อก็ได้นะคะ แปดตัวค่ะทุกคน แปดตัว นี่ ยังไงก็ต้องขอขอบคุณทุกคนนะคะ ที่ติดตามรับชม ก็เสียดายเหมือนกันนะคะ ที่ไม่ได้ช็อตเด็ดตอนนางแบ่งเบ่งลูกออกมานะคะ แต่ก็ เดี๋ยวจะพยายามนะคะ ถ่ายตัวอื่นๆนะคะ ให้ได้ดูกันแล้วกันนะคะ สำหรับช็อตเด็ดในการคลอดลูกของน้องกระต่าย โอเค สำหรับคอกนี้ก็ปลอดภัยดี คุณแม่มือใหม่ได้ลูกมาแปดตัว ขอบคุณที่รับชมนะคะ เจอกันใหม่คลิปหน้าค่ะ สวัสดีค่ะ